นี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ลันลันเรื่องราวของนักรบหนุ่มนายหน้าขายบ้านที่เขาชอบเอาบ้านเก่าบ้านที่มีประวัติมาย้อมแมวขายวันหนึ่งเขาต้องหาเงินมาแต่งงานเลยทำให้เขาต้องไปซื้อโรงแรมที่มีคนตุยมารีโนเวทระหว่างการทำโรงแรมใหม่นั้นทำให้มีคนตุยอยู่เรื่อยๆนักรบเลยต้องไปทำการเจรจาต่อรองกับผีในโรงแรมเขาจะสร้างโรงแรมนี้ต่อได้ไหมเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันเริ่มเรื่องกันที่ห้องพักห้องเลขที่ สี่ศูนย์สี่ คนที่มายืนอยู่หน้าห้องนี้เขาชื่อว่านักรบนักรบเคาะประตูและประตูก็ได้เปิดออกมาโดยที่ไม่มีใครมาเปิดประตูให้ไฟก็ติดติดดับดับก่อนที่จะมีเสียงร้องของผู้หญิงดังออกมาเรื่องราวย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นักรบเขาทำอาชีพเป็นนายหน้าขายบ้านจอมเจ้าเล่ห์เขาชอบเอาบ้านหลังเก่าที่มีประวัติมาย้อมแมวขายและวันนี้นักรบก็ได้เข้ามาตรวจบ้านหลังนี้พอลูกค้าจะเข้ามาดูบ้านแล้วแต่พอมาถึงก็พบว่าสียังทาไม่เรียบร้อยนักรบก็เลยเรียกคนทำงานมาคุยซึ่งคนที่ทาสีก็คือนาโชคและลูกชายของเขาที่ชื่อว่าเสือโคงเขาเป็นหนึ่งในทีมงานของนักรบนั่นเองนาโชคคิดว่าลูกค้าจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้เขาก็เลยยังทำงานไม่เรียบร้อยหลังจากนั้นลูกค้าก็ได้เข้ามาดูบ้านระหว่างที่ลูกค้าเดินดูบ้านอยู่นั้นสีที่มันยังไม่แห้งก็เกิดหยดใส่หัวนักรบเข้านักรบเลยรีบเอาสีมาทาหน้าและบอกลูกค้าว่าอายุเยอะแล้วเลยต้องทาครีมและด้วยความที่ลูกค้าดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจบ้านหลังนี้นักรบก็เลยเสนอราคาลดให้ถึง ห้าแสน บาทสักพักก็มีพ่อหนุ่มแว่นคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าเป็นลูกค้าต่างชาติที่สนใจบ้านหลังนี้แต่จริงๆแล้วเขาคือลูกน้องคนสนิทของนักรบที่ชื่อว่าน้ำมนต์นั่นเองเขามาเล่นละครแกล้งเป็นลูกค้าของนักรบเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าจะมีคนมาแย่งซื้อบ้านลูกค้าจะได้ตัดสินใจไวขึ้นแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลเพราะว่าลูกค้าไม่ซื้อตัดมาที่แม่สาวคนนี้เธอชื่อว่าลินเป็นแฟนสาวของนักรบนั่นเองและก่อนหน้านี้นักรบได้ไปกู้เงินเฮียตีเอาไว้เพราะว่าขายบ้านแทบไม่ออกเลยทำให้ไม่มีเงินมาใช้หนี้เฮียตีและแถมตอนนี้นักรบกำลังทำงานเก็บเงินเพื่อไปขอลินแต่งงานอยู่ด้วยเฮียตีได้บุกมาทวงหนี้นักรบและขู่จะจัดการกับนักรบลินก็เลยบอกให้เอาเงินที่เก็บด้วยกันไว้จะแต่งงานให้ไปใช้หนี้ซะหลังจากนั้นนักรบก็เลยบอกกับลินว่าเขาจะหาเงินมาแต่งงานลินให้ได้เขากับพรรคพวกก็เลยช่วยกันหาโรงแรมมารีโนเวทขายเพราะว่าถ้าแค่บ้านมันจะไม่พอแล้วนักรบ search หาตามเว็บไซต์ต่างๆจนเจอโรงแรมหนึ่งที่ชื่อว่าสุขีนิรันดร์เป็นโรงแรมเก่าสภาพเรียกได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยโรงแรมนี้อยู่ที่จังหวัดพังงาและขายในราคา ยี่สิบ ล้านบาทนักรบเลยเลือกโรงแรมนี้ทันทีวันต่อมานักรบและพวกก็พากันเดินทางไปที่โรงแรมสุขีนิรันดร์พอเข้าไปในจังหวัดพังงาก็ไปตามหาโรงแรมนั้นพวกเขาไล่ถามชาวบ้านถึงโรงแรมนี้จนไปเจอคนขายลอตเตอรี่คนหนึ่งพอเขาได้ยินชื่อโรงแรมปุ๊บก็ถามทันทีว่าอยากตุยโหงหรอน้ำมนต์ก็หัวร้อนคิดว่าจะหาเรื่องคนขายลอตเตอรี่ก็ว่าถ้าอยากตุยก็ไปตามทางที่เขาบอกซะหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงที่โรงแรมกันโดยที่มีนายหน้าขายโรงแรมมารออยู่แล้วโดยความที่สงสัยนักรบก็ถามว่าโรงแรมราคาถูกขนาดนี้ทำไมถึงยังขายไม่ได้ นายหน้าก็เลยว่าโรงแรมนี้กำลังรอเจ้าของแบบนักรบอยู่ไงและนายหน้าก็พานักรบเดินดูรอบๆจนมาถึงที่หน้าห้อง สี่ศูนย์สี่ นายหน้าทำท่าลุกลี้ลุกลนก่อนจะรีบพาพวกนักรบเดินออกไปอย่างไวในขณะที่นายหน้ายืนรอพวกนักรบปรึกษากันอยู่นั้นเขาก็มองไปเห็นเงาบางอย่างที่มาซ้อนอยู่ด้านหลังของเขาเขาตกใจมากนายหน้ารีบหันหน้าไปดูแต่มันก็เป็นแค่เงาของสิ่งของเท่านั้นพอนายหน้าหันกลับมาทันใดนั้นเองเงานั้นมันก็ซบลงมาที่ไหล่ของเขานายหน้าตกใจกลัวมากแต่ก็ต้องพยายามคุมสติเอาไว้ทางด้านนักรบนาโชคบอกให้นักรบคิดดีๆเพราะเขาคิดว่านายหน้าต้องเอาโรงแรมที่มีผีมาขายแน่ๆแต่นักรบก็ไม่สนใจเพราะเขาจะไม่ปล่อยโรงแรมที่ราคาดีๆแบบนี้ไปนักรบตัดสินใจเดินเข้าไปถามนายหน้าแบบตรงๆว่าที่นี่มีผีใช่ไหมเพราะเขาคิดว่าคนอาชีพเดียวกันจะต้องไม่โกหกแต่คำตอบที่ได้ก็คือที่นี่ไม่มีผีและผ้าที่เขาใส่มาก็เป็นแค่แฟชั่นเท่านั้นทันใดนั้นเองนะโชคก็ดันทำของหล่นใส่พื้นจนเสียงดังนายหน้าตกใจจนหลุดพูดขอโทษออกมาบอกว่าเขาเป็นแค่นายหน้าไม่ได้มาลบหลู่นักรบเลยจับได้ทันทีนักรบก็เลยจัดการขอลดราคาจากโรงแรมยี่สิบล้านเหลือแค่สิบล้านบาทเท่านั้นนายหน้าก็บอกว่าเขาให้ราคานี้ไม่ได้นักรบเลยทำเป็นจะเดินหนีและบอกว่าเขาไม่ซื้อแล้วสุดท้ายนายหน้าก็เลยต้องยอมนักรบถึงกับยิ้มหวานหลายวันผ่านไปนักรบจ้างคนงานมาทำกี่คนกี่คนก็พากันหนีกลับจนไม่เหลือสักคนขณะที่พวกเขาปรึกษากันด้วยความเครียดอยู่นั้นเจเพนเจเจ้าของร้านอาหารก็เอาข้าวมาส่งและเจเพนก็ได้เล่าเรื่องประวัติของโรงแรมนี้ให้พวกนักรบฟังเพราะว่าเธอเคยทำงานอยู่ที่นี่เจ้าของโรงแรมคนเก่าเธอเป็นสาวสวยหน้าหมวยที่ชื่อว่าลลิตาเธอทำโรงแรมนี้มากับองค์อาจสามีของเธอลลิตายอมตัดขาดกับครอบครัวเพื่อมาแต่งงานอยู่กินกับองค์อาจหลังจากได้แต่งงานกันแล้วทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันสร้างโรงแรมนี้ขึ้นมาพอโรงแรมเสร็จทุกอย่างกำลังจะไปได้ด้วยดีอยู่ๆวันหนึ่งลลิตาก็ได้จัดการองค์อาจจนตุยและเธอก็ได้ตุยตามไปอีกคนในห้อง สี่ศูนย์สี่ กลับมาปัจจุบันเสือโคร่งกับน้ำมนต์จะเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเขาได้ทำการเคาะประตูเพื่อเป็นการขออนุญาตก่อนนักรบที่ไม่กลัวอะไรเลยเดินเข้ามาเบิร์ดกะโหลกลูกน้องทั้งสองคนและตะโกนท้าทายว่าถ้าผีมีจริงให้ออกมาเขาอยากจะเห็นน้ำมนต์ก็เลยยกมือไหว้ท่วมหัวและขอให้นักรบเจอจริงๆสักทีกลางดึกระหว่างที่พวกเขาเข้านอนกันหมดแล้วนักรบก็เกิดฝันร้ายขึ้นมาและตะโกนโวยวายเสียงดังด้วยความตกใจนาโชก็มาเคาะประตูเรียกนักรบเพราะว่าตกใจเสียงและถามว่าทำไมน้ำมนต์กับเสือโคร่งถึงเข้าไปนอนเบียดเขาทั้งคืนแต่พอนาโชคมองไปดีๆก็เห็นว่าน้ำมนต์กับเสือโคร่งมานอนอยู่กับนักรบที่ห้องนี้ทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากห้องด้านบนเลยรู้เลยว่าเจอดีเข้าแล้วเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เลยทำการนิมนต์หลวงพี่เพื่อมาลดนิมนต์ในโรงแรมระหว่างที่หลวงพี่เดินทำพิธีอยู่นั้นประตูที่อยู่ด้านหลังนักรบก็ได้เปิดออกเองห้องนี้คือห้อง สี่ศูนย์สี่ นั่นเองและแถมยังมีเลือดหยดลงมาที่หัวของหลวงพี่ด้วยทำเอาหลวงพี่ไม่อยู่แล้ววิ่งหนีจีวรบินออกไป นาโชคที่ถือน้ำมนต์อยู่ก็กลัวจนตัวสั่น เขาก็เลยใจดีสู้เสือเอาน้ำมนต์สาดเข้าไป และทุกอย่างก็สงบลง ทำให้นาโชคหัวเราะออกมา พอคิดว่าน้ำมนต์มันได้ผลจริงๆ แต่ทันใดนั้นเองอยู่ๆผีลลิตา ก็วิ่งถือมีดพุ่งตรงเข้ามาหาพวกเขา ทำให้พวกนักรบวิ่งหนีกระเจิงออกไปนอกโรงแรม หลังจากนั้นพวกนักรบก็มานั่งดื่มอยู่ที่ร้านของเจ๊เพน ระหว่างที่นั่งกินกันอยู่นั้น น้ำมนต์ก็มองไปเห็นว่าผีลลิตาตามพวกเขามา เขาเลยส่งซิกให้เพื่อนๆหันไปมอง ลลิตาค่อยๆเดินเข้ามาให้เห็นตรงหน้าแบบจังๆ ทำเอาทุกคนตกใจแทบหงายหลัง และจากลลิตาก็กลายเป็นเจเพนที่มานั่งแทน เจเพนบอกว่าลลิตาจะตามนักรบไปทุกที่ เพราะตอนนี้ชื่อของนักรบเป็นเจ้าของโรงแรมไปแล้ว ที่ผ่านมาไม่ว่าเจ้าของจะเปลี่ยนไปกี่คน ลลิตาไม่เคยปล่อยให้รอดเลยสักคน อยู่ๆนักรบก็ลุกขึ้นไปยกดื่มรัวๆ พอเริ่มเมาเขาก็กลับเข้าไปในโรงแรมคนเดียว และตะโกนท้าทายลลิตา จนลลิตาออกมาจัดการกับนักรบ จับนักรบโยนกระเด็นไปหาเพื่อนๆ หลังจากนั้นนักรบก็บอกกับเดอะแก๊งว่าให้กลับกันเถอะ เขาคิดว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเรา ทุกคนก็เห็นด้วยไม่มีใครขัดสักคน แต่แล้วอยู่ๆนะโชคก็รู้สึกว่านักรบเปลี่ยนไป เพราะนักรบไม่น่าจะยอมกลับง่ายๆแบบนี้ และนักรบก็พูดก้มหน้าก้มตาไม่สบตาเขานาโชคก็เลยถามว่าใช่นักรบหรือเปล่า ให้มองตาเขา ทำให้นักรบพูดสวนขึ้นมา ว่ามึงนั่นแหละที่ต้องมองตากู พร้อมกับแสยะยิ้มให้กับนาโชค นาโชคเลยรู้ทันทีว่านักรบโดนผีลลิตาเข้าสิง แต่ก็ไม่มีใครเห็นแบบที่เขาเห็นเลย ทุกคนเห็นนักรบเป็นปกติหมด หลังจากนั้นลลิตาก็ย้ายไปสิงที่เสือโคร่งและตบหน้าของนาโชค เสร็จแล้วก็ย้ายไปที่น้ำมนต์ เดินเข้าไปบีบคอของนักรบ พร้อมกับบอกว่าให้ไปกันได้แล้ว ถ้าไม่อยากตุย ทันใดนั้นเองเสียงนาฬิกาก็แจ้งเตือนเป็นเวลาสี่ทุ่ม อยู่ๆลลิตาก็หายไป น้ำมนต์ที่ตอนนี้กลัวมาก เขาก็หันไปบอกนักรบให้ไปจากที่นี่กัน แต่นักรบก็ว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อ เขาจะกลับหรือจะไปก็ตุยอยู่ดี เพราะถ้ากลับไปเฮียตีก็จะจัดการเขาแน่ๆ ไม่ว่ายังไงเขาต้องทำโรงแรมนี้ให้ได้ พวกเขาก็เลยตัดสินใจไปจ้างหมอผีมา เขาชื่อว่ามิสเตอร์จอนเป็นหมอผีลูกครึ่ง หมอผีจอนเอาน้ำมนต์ออกมา ทุกคนก็เตือนว่าน้ำมนต์ใช้ไม่ได้ผล พอพระที่ลองแล้วยังวิ่งหนีกระเจิงไปเลย ระหว่างที่หมอผีจอนคุยกับนักรบอยู่นั้น และนักรบก็รู้ว่าหมอผีจอนหูตึงพูดไม่ค่อยได้ยิน อยู่ๆก็มีรอยเท้าของลลิตาค่อยๆปรากฏขึ้นมาราวกับว่าเธอกำลังเดินอยู่ หมอผีจอนเลยหยิบปืนลงอาคมขึ้นมา และเขาก็จัดการลั่นไกไปที่ประตูห้อง สี่ศูนย์สี่ แต่ทันทีที่ยิงนั้น นักรบเกิดเจ็บท้องขึ้นมา เหมือนกับเขาโดนยิงซะเอง และลลิตาก็โผล่ออกมา หมอผีจรที่จะยิงไปที่ลลิตา แต่กระสุนมันดันหมดซะงั้น หมอผีจรบอกให้ทุกคนตามเขาไป และหมอผีจรก็พาทุกคนขึ้นไปที่บนดาดฟ้า อยู่ๆเขาก็ขึ้นไปที่ริมระเบียง พร้อมกับหันมาบอกว่าทุกคนต้องตุย ก่อนจะทิ้งตัวเองลงไป เขาโดนผีลลิตาเข้าสิงนั่นเองทุกคนเลยรีบใส่เกียร์หมาวิ่งกลับลงมาข้างล่างวันต่อมานักรบได้พาหมอผีคนใหม่เข้ามาซึ่งหมอผีคนนี้ก็ได้ติดต่อมาทางเจ๊เพนว่าเขาอยากจะช่วยแถมยังคิดค่าไล่ผีถึงหนึ่งล้านบาทแต่พอหมอผีมาถึงนาฬิกาก็ดังเตือนว่าเป็นเวลาสี่ทุ่มนักรบเลยบอกหมอผีว่าทุกๆสี่ทุ่มในของทุกวันผีลลิตาจะหายไปหมอผีก็เลยว่าเวลานี้คือเวลาที่ลลิตาเสียชีวิตนั่นเองทุกอย่างจะวนเวียนให้ลลิตาไปตุยอยู่ที่เดิมซ้ำๆเพราะการตุยของเธอคือการคอต่อต่อพอหมอผีเริ่มทำพิธีและบอกว่าต้องเอามีดอาคมลงไปปักไว้ที่หน้าอกของลลิตาแต่ด้วยความที่หมอผีมองไม่เห็นเป็นคนตาบอดคนแรกก็หูตึงคนที่สองก็ตามองไม่เห็นอีกทำให้เขาทำมีดหลุดมือหาไม่เจอหมอผีคำหามีดจนไปจับที่มีดของลลิตาเข้าลลิตาเลยจัดการสวบไปที่หมอผีจนตุยและลลิตาก็หันไปจ้องพวกนักรบลูกศิษย์ของหมอผีที่เจอมีดลงอาคมของหมอผีเขาก็เข้าไปขวางลลิตาเอาไว้และกำลังจะจัดการกับลลิตาแต่ก่อนที่เขาจะปักมีดลงไปนั้นเขาหันมาเรียกเงินค่าจ้างของนักรบเพิ่มอีกจากหนึ่งล้านเป็นสองล้านนักรบยังไม่ทันจะได้ตกลงลูกศิษย์ก็โดนลลิตาเล่นงานจนตุยไปซะก่อนนักรบที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มโมโหที่ลลิตาไล่จัดการคนไม่เลือกแบบนี้นักรบสาปแช่งไม่ให้ลลิตาไปผุดไปเกิดจนลลิตาโกรธและไล่ล่าพวกนักรบพวกเขาพากันวิ่งหนีออกมาขึ้นรถและกำลังจะขับรถออกไปแต่ดันเจอหลินที่มายืนดักหน้ารถอยู่นักรบบอกให้หลินไปที่อื่นกันเพราะที่นี่มีผีแต่หลินก็ไม่เชื่อเธอคิดว่านักรบกำลังปิดบังอะไรเธออยู่ทันใดนั้นเองผีลลิตาก็เข้ามาสิงหลินเข้าไปขู่นักรบว่าเธอจะจัดการกับหลินและดูถูกนักรบว่าเป็นคนห่วยแตกนักรบด้วยความโกรธจะเข้าไปทำลายลลิตาโดยที่ลืมไปเลยว่าเธอสิงในร่างของหลินอยู่ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็รีบเข้าไปห้ามนักรบเอาไว้และลลิตาก็ได้ออกจากร่างของหลินไปหลังจากนั้นหลินกับนักรบก็มาเคลียร์กันดูเหมือนหลินจะบอกเลิกนักรบหลายวันต่อมานักรบและเดอะแก๊งก็กลับมาที่โรงแรมอีกครั้งพร้อมกับมีดของหมอผีที่เขาเก็บเอาไว้นักรบตรงไปที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ และเคาะประตูห้องก่อนที่ผีลลิตาจะเปิดประตูให้ลลิตาโผล่ออกมาและพุ่งไปที่นักรบเธอบีบคอของนักรบแต่นักรบก็ดันเตรียมตัวมาดีเขาใส่เฝือกป้องกันคอของตัวเองเอาไว้ทำให้ลลิตาบีบไม่เข้านักรบหาโอกาสใช้มีดปักไปที่อกของลลิตานักรบที่คิดว่าเขาจัดการกับลลิตาได้แล้วแต่อยู่ๆลลิตาก็กลับมาสิงร่างเขาและพานักรบเดินไปเอาหัวชนกำแพงเสือโคร่งก็เลยรีบเข้ามาช่วยเอาไว้พวกเขาได้บังเอิญไปโดนกระดาษที่ปิดไว้ตรงกำแพงหลุดออกเลยช่วยกันแกะออกมาหลังกระดาษนั้นมีข้อความเขียนเอาไว้ว่าฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไปกับเธอและพวกเขาก็ได้เจอสมุดไดอารี่ของลลิตาพอได้อ่านดูก็รู้ว่าหัวใจของลลิตานั้นอยู่ที่องอาจเขาเลยคิดที่จะจัดการหัวใจขององอาจให้ได้ลลิตาก็จะโดนกำจัดไปด้วยระหว่างนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องดังขึ้นพอตามไปดูก็ได้เห็นว่าเป็นวิญญาณขององอาจที่ถูกลลิตาขังเอาไว้ในห้องนี้นั่นเองทันใดนั้นเองลลิตาก็เข้ามาจะทำลายนักรบน้ำมนต์ก็เลยเอามีดอาคมของหมอ มาจับองอาจไว้เป็นตัวประกันเพื่อไม่ให้ลลิตาทำร้ายใครขณะนั้นเองนาฬิกาก็บอกเป็นเวลาสี่ทุ่มทำให้ลลิตาและองอาจหายไปและพวกเขาก็เห็นลลิตากับองอาจในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่และก็เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นองอาจมาบอกกับลลิตาว่าเขาขายโรงแรมนี้ไปแล้วเขาเอาเงินส่วนแบ่งมาให้ลลิตาแต่ลลิตาก็ไม่รับเงินพร้อมกับถามองอาจว่าโรงแรมนี้ขาดทุนหรือว่าองอาจมีฝันใหม่แล้วซึ่งจริงๆแล้วลลิตารู้ว่าองอาจแอบคุยกับพนักงานในโรงแรมอยู่ลลิตาหยิบมีดขึ้นมาแล้วบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนเธอได้ให้ทุกอย่างรวมถึงหัวใจของเธอไปกับองอาจแล้วองอาจเลยเข้าไปแย่งมีดจนโดนที่คอของเขาจนตุยไปลลิตาเสียใจมากเพราะเธอไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เธอเอาน้ำแดงที่ออกจากตัวขององอาจไปเขียนไว้ที่กำแพงตามที่พวกนักรบได้ไปเจอและลลิตาก็ตามองอาจไปหลังจากนั้นวิญญาณของลลิตาและองอาจก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งโดยที่น้ำมนต์จับองอาจเอาไว้อยู่แต่องอาจกลับพยายามถอยหนีลลิตาอยู่ๆนักรบก็คิดขึ้นมาได้ว่าคนที่จะปลดปล่อยวิญญาณขององอาจไม่ใช่พวกเขาวันต่อมานักรบกลับมาที่นี่อีกครั้งครั้งนี้ลลิตายอมออกมาคุยกับนักรบดีๆนักรบบอกลลิตาว่าการที่เรารักใครมากๆทำให้เราไม่อยากปล่อยเขาไปเราคิดว่าที่ทำมันคือความสุขของเราแต่อย่าลืมว่าบางครั้งเขาก็ต้องการมีความสุขอย่างมีชีวิตเป็นของตัวเองเหมือนกันสุขีนิรันดร์อาจจะเป็นความสุขของลลิตาเองคนเดียวก็ได้ถ้าลลิตาอยากอยู่ที่นี่ต่อเขาจะยอมให้อยู่แบบฟรีๆไปเลยหลังจากนั้นนักรบก็ได้โทรไปหาหลินและเขาก็จะปล่อยหลินไปเขาบอกกับหลินว่าเขาห่วยเองที่ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างหลินก็บอกขอบคุณนักรบแล้วก็บอกว่าเธอรักนักรบมากๆแต่เธอก็รักตัวเองมากเหมือนกันลลิตาที่อยู่ตรงนั้นก็ร้องไห้ออกมาองอาจก็ได้บอกขอโทษลลิตาสุดท้ายลลิตาก็ยอมปล่อยองอาจให้ไปจากที่นี่องอาจถามลลิตาว่าจะไม่ไปด้วยกันหรอแต่ลลิตาก็ว่าเธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไปองอาจก็ได้ออกจากที่นี่ไปตัดมาที่นักรบที่กำลังขับรถอยู่นั้นเขาก็ได้ชนเข้ากับจักรยานของคนขายลอตเตอรี่ที่ได้บอกทางเขาในตอนที่มาตามหาโรงแรมวันแรกคนขายลอตเตอรี่ได้ขอให้นักรบช่วยซื้อลอตเตอรี่ชุดสุดท้ายของเขาหน่อยซึ่งมันก็คือเลขหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่เลขเดียวกับห้องที่เขาได้เจอลลิตาหลังจากนั้นพอผลรางวัลออกนักรบก็ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าลลิตาได้มาให้โชคเขาทางด้านที่โรงแรมตอนนี้ลลิตาได้มาเป็นพนักงานโรงแรมแต่เธอไม่ได้ต้อนรับคนเธอต้อนรับผีนั่นเองซึ่งก็มีวิญญาณแถวๆนั้นมากมายที่เข้ามาพักรวมถึงเหล่าหมอผีที่ตุยที่นี่ด้วยจบลงไปแล้วสำหรับ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ลันลันเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย